สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey นะครับกับช่วง ThaiLanDed พาเก็ตของเด็ดเมืองไทยนะครับเรายังไม่กลับภาคหลักกันสักทีนะครับอยู่สนามบินแบบนี้แสดงว่าทริปนี้เราก็จะต้องไปไกลกันพอสมควรนะครับผมร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องไปลงทะเลใต้กันทริปที่แล้วเนี่ยเราไปเรียนดำน้ำกันที่เกาะเต่ามาแล้วใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ใช้ skill อีกเลยนะทริปนี้จึงตั้งใจว่าจะต้องไปสานต่อและสำหรับทริปดำน้ำในครั้งนี้นะครับหวยก็ไปลงที่หลีเป๊ะนะครับผมอยู่ในจังหวัดสตูลมันเป็นชื่อที่แบบว่าเราติดอยู่ในใจตั้งแต่เด็กอ่ะคือสมัยเด็กๆอ่ะเวลาเราไปแบบดำน้ำตื้นนะปะการังมันไม่ค่อยแบบอลังการเหมือนกับรูปที่เราแบบเคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะถามคนแถวนั้นตลอดเขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะเห็นอะไรแบบนั้นอ่ะให้ไปที่หลีเป๊ะหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหลีเป๊ะมันก็เลยเป็นชื่อที่แบบว่าเหมือนฝังอยู่ในใจเราตั้งแต่เด็กนะจะเป็นยังไงเจอกันที่นู่นนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สงขลาแล้วนะครับ ผมอยู่กับสมาชิกอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้สมาชิกใหม่นะครับ ชื่อปาทูนะครับผมชื่อใหม่ของเขาครับยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับลืมชื่อเก่าลบชื่อเก่าทิ้งไปเลยนะครับผมขอเมาส์อะไรหน่อย <laughs> จะบอกว่าตอนที่จองดำน้ำอ่ะเขาให้ใส่ชื่อเล่นไปอ่ะก็บอกให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อปาทู แล้วก็คือตอนที่แบบกรอกข้อมูลไปอ่ะมันจะมีเป็นอีโมติคอนพินข้างหน้ามันก็บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นรูปหมาให้หมด <laughs> แล้วก็ส่งกลับไปให้เขา
ก็ทำไมต้องปักก็หมาน่ารักกว่า
เราก็แบบถามที่พักไปเยอะมากทั้งแบบว่าทั้งแชทแล้วก็ทั้งโทรไปแล้วเราก็ถามว่าแบบอยากฝากถามอะไรไหมมันก็บอกว่าแถวที่พักมีหมาไหมเราก็แบบว่าเอ้ยเพื่อนอุตส่าห์ฝากสักคำถามเดียวนะแต่เราก็เลยแบบขอโทษนะครับแถวที่พักมีหมาไหมครับปลายสายเขาก็แบบอึ้งไปนิดนึงก็ เพื่อนเป็นอิสลามเหรอคะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับเพื่อนแค่อยากเล่นกับหมานะครับผมเหมือนแบบเจนรงค์ที่เราเพิ่งไปเจอที่เกาะเต่านะครับผมทางปลายสายเขาแบบว่า ก็บนเกาะก็มีหมาค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันในสงขลาเนอะเนื่องจากว่าเราต้องมาที่สนามบินหาดใหญ่ก่อนคือเกาะหลีเป๊ะมันอยู่สตูลแต่ว่ารูทที่เขานิยมกันอะ
หมา
คือมาลงที่สนามบินหาดใหญ่แล้วก็นั่งรถไปที่ท่าเรือปากบาลามันจะสะดวกกว่าไหนๆก็มาลงที่สงขลาแล้วเราก็ถือโอกาสเปิดแมปใหม่เที่ยวสงขลาหาดใหญ่กันสักวันหนึ่งแล้วกันเราก็จะ recap มาให้ดูสั้นๆนะครับผมแค่พอหอมปากหอมคอพอไม่ใช่ไฮไลท์หลักของทริปเราเนาะวันนี้เราก็แบบว่าแว้นกันทั้งวันเลย <laughs> อย่าแว้นแบบเรา <laughs> เช่ารถยนต์มาดีกว่าแบบร้อนมากไกลมากก็พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เช้านะรถตู้ก็จะมารับเราจากหาดใหญ่นะครับไปท่าเรือเราก็จะไปเกาะหลีเป๊ะกันพรุ่งนี้เนาะ
หมาหมาเป็นสิ่งสวยงามของโลกใบนี้ หมาหมากลับสู่ธรรมชาติ
มันจากไปแล้วมันบอกว่าให้รีบกลับไปเถอะ กลับกันเถอะจะมืดแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือปากบาลากันแล้วนะครับก็รถตู้ที่เราจองไว้เขาก็ไปรับในตัวเมืองหาดใหญ่นะเราก็ไปรับคนเพิ่มที่สนามบินแต่จากนั้นก็มาส่งใกล้ๆท่าเรือเพื่อมาติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่ก็จะให้สติ๊กเกอร์มาเป็นบอกว่าขึ้นเรือลำไหนนะแล้วขนกระเป๋าขึ้นเรือนำไปก่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเดินพาเรามาที่ท่าเรือพอมาถึงนี่เราก็ไม่ต้องแบบติดต่ออะไรยุ่งยากหน้าเคาน์เตอร์มากมายครับจะมีแค่ค่าธรรมเนียมคนละ60 บาทนะที่ยังต้องจ่ายเพิ่มแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้เป็นบัตรแบบนี้มาสีขาวจะเป็นบัตรสำหรับเข้าออกท่าเรือนะครับส่วนอีกใบจะเป็นบัตรของอุทยานอันนี้ก็คือถ้าไปทำกิจกรรมอะไรบนเกาะไปดำน้ำอะไรเงี้ยก็ให้พกไปด้วยก่อนที่จะมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ลงทะเบียนนักท่องเที่ยวออนไลน์มาก่อนให้แคปภาพประวัติฉีดวัคซีนมาด้วยสำหรับ agent ที่เราใช้ในครั้งนี้นะครับผม Manta Dive Center นะครับถ้า search ใน Facebook ก็จะเจอว่า Manta Journey ครบวงจรเลยทริปดำน้ำรถตู้จริงๆมีที่พักด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราจองกันช้าหน่อยนะที่พักเขาเต็มหมดแล้วแล้วก็คอยอัปเดตวิธีการเข้าเกาะอะไรพวกนี้ให้เรื่อยๆคือไม่ต้องตามอะไรเองอะที่เดียวจบออกเดินทางกัน
ก่อนที่เราจะถึงเกาะหลีเป๊ะเรือก็แวะพาเราเที่ยวสั้นๆที่เกาะอื่นระหว่างทางก่อนนะครับ เริ่มโดยเกาะตะลุเตาเกาะที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติตะลุเตาอยู่ไม่ไกลจากเกาะลังกาวีของมาเลเซียเลย บนเกาะแห่งนี้ยังมีธารน้ำจืดและป่าชายเลนด้วย ต่อมาก็เป็นเกาะที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาแล้วบ้างนั่นก็คือเกาะไข่จุดเด่นคือมีซุ้มประตูหินแห่งรักที่คู่รักมักจะชอบมาเดินลอดด้วยกัน แต่เราไม่ได้ลงไปดูกันนะครับเพราะคนขับบอกว่าคลื่นแรงลงลำบากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงเพราะเราก็เพิ่งเห็นเรือลำอื่นจอดให้คนลงได้อยู่เลย หลังจากนั้นสักพักเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่เกาะหลีเป๊ะกันแล้วเนื่องจากเกาะไม่ใหญ่มากเราเลยใช้วิธีเดินกันอย่างเดียว โปรแกรมดำน้ำของเราจะเริ่มพรุ่งนี้โดยที่ดำน้ำจะมารับเราถึงที่พักแต่เช้าเลย ดังนั้นวันนี้เราจึงเก็บของแล้วออกมาเดินเล่นกันก่อน มาถึงเกาะทั้งทีแต่แทนที่เราจะลงทะเลเพื่อนกลับลากเราขึ้นเขาไปเดินป่ากันซะงั้น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราติดเกาะ
เราอยู่กันที่หาดอะไรนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน เป็นแบบไม่มีมนุษย์อยู่เลยอ่ะ หาทำมากเกาะหลีเป๊ะนะครับ ก็อยู่ในเขตอุทยาน เป็นเกาะที่มีเนื้อที่ไม่เยอะ ก็ชนพื้นเมืองของที่เนี่ยคือชาวปุรักละโวยอพยพมาจากแถบมาเลเซียนะแล้วก็อินโดนีเซีย ชื่อหลีเป๊ะเนี่ยก็เป็นภาษาถิ่นของเขานะครับ แปลว่าแบนเรียบ เพราะว่าเกาะเนี้ยมันไม่ค่อยมีภูเขาหรือแบบที่สูงอะไรเท่าไหร่ ก็นั่งพักเหนื่อยกันสักนิดนะครับ เป้าหมายตอนนี้ก็คือเราจะต้องออกจากที่นี่ก่อนฟ้าจะมืดนะเพราะไม่มีทางเดินมนุษย์ให้กลับเลย เช้าวันแรกของการดำน้ำนะครับ เรามาดำกับทางสตูลไดฟ์นะครับผม ตอนนี้ก็คือเราครองเรือ จริงๆก็คือมีคนอื่นอีก แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ดำกันมานานมาก <laughs> เขาก็เลยนัดเราเช้ามาเพื่อที่จะ refresh skill ก่อนนะ เมื่อคืนก็มีหลักสูตร refresh โดย Worldyssey เรียบร้อยแล้วให้สมาชิกในกลุ่มนะครับผม
และก็ได้เวลาไฮไลท์ของทริปแล้วครับ วันนี้เราจะดำกันเต็มๆถึง 3 dive ด้วยกัน โดยจุดแรกคือเกาะตาลัง เราจะลงไปทวน skill ที่เพิ่งฝึกกันบนบกอีกทีในน้ำ ก่อนจะเริ่ม fun dive กันอย่างเป็นทางการ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย สำหรับ dive แรกที่เกาะตาลังก็จะออกถูลู่ถูกังกันนิดนึงจากที่ไม่ได้ดำกันมานานนะครับ แต่ก็ผ่านไปด้วยดี ทันทีที่ลงมาเนี่ยเราก็สังเกตได้เลยว่าสัตว์น้ำที่เนี่ยหลากหลายชนิดมาก และมีหลายตัวที่เราไม่ได้เห็นมาจากทริปที่แล้วด้วย ถือว่าเปิดตัวได้ดีเลย หลังจาก warm up แล้วเราก็ไปต่อที่ dive ที่ 2 ซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน Stonehenge นะครับ เป็น dive site ที่ดังมาก เพราะข้างล่างเนี่ยคือทุ่งปะการังอ่อนสีชมพูสดใสละลานตา คือเพิ่ง dive 2 เองนะ แต่ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วครับ หลังจากนั้นเรือก็พาเรากลับเข้าฝั่งไปพักทานมื้อเที่ยง ก่อนจะพาไป dive site สุดท้ายที่ไกลออกไปหน่อย dive site Honeycomb ที่เกาะอาดังนะครับ ชื่อ dive site เนี่ยมีที่มาจากปลาไหลมอเล่ Honeycomb ที่อาศัยอยู่แถวนี้ แต่พวกเราไม่เจอสักตัวเลย แต่ก็ได้ภาพปลาฝูงใหญ่กับปะการังที่แม้จะไม่ใช่สีชมพู แต่ก็สวยไม่แพ้ dive ก่อนหน้านี้เลย และเช่นเคยนะครับ ใครอยากดูแบบเต็มก็รอดูได้ที่ช่วงมินิเกมนะ วันที่ 2 มาถึงกับ 3 dive สุดท้ายนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่เกาะสาวัง เกาะยาง และกลับมาที่สโตนเฮนจ์อีกครั้ง แต่ลงคนละจุดกัน น่าเสียดายที่เราไม่ค่อยมีภาพมาฝากกันเท่าไหร่ เพราะวันนี้คนเยอะ คลื่นแรง ลมแรง มีน้ำวนอีก ต้องจดจ่ออยู่กับการว่าย ส่วนคุณครูก็ต้องคอยดูแลลูกทริปอย่างใกล้ชิด แต่การมาปิดท้ายด้วยทุ่งปะการังสีสดใสอีกครั้ง ก็ถือว่าจบทริปดำน้ำได้อย่างสวยงามแล้วล่ะครับ แต่แผนของเรายังไม่หมดเพราะพรุ่งนี้เราจะพาไปชมวิวเกาะหลีเป๊ะทั้งเกาะจากบนเกาะอาดังกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะอาดังนะครับผมเกาะใหญ่ใกล้ๆกับหลีเป๊ะนะเป็นเกาะที่ได้รับการขนานนามว่าสวรรค์ปะการังนะแล้วก็มาดำดูปะการังแถวนี้ไปแล้วนะเมื่อวันก่อนแต่ว่าวันนี้เรามาที่นี่เพื่อมาเดินเล่นชายหาดนะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปชมวิวกันที่ผาชะโดคนน้อยกว่าหลีเป๊ะเยอะมีลานกางเต็นท์ด้วยวิธีมาก็ง่ายๆนะครับแท็กซี่โบ๊ทเที่ยวละ100 บาทต่อคนนะครับผมหลังจากนั้นก็โทรนัดแนะเวลากับเขาว่าจะให้เขามารับกี่โมงดีถ้าไม่ได้ออกตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จะหาลำบากหน่อยอย่างพวกเรา เขาก็แนะนำว่าให้ไปขึ้นตรงแถวหน้าโรงเรียนนะครับพอมีเรืออยู่บ้างทริปนี้นางใช้ชื่อว่าปาทูนะแล้วคนก็เรียกนางว่าปาทูเต็มไปหมดเลยให้ดูซิว่าอยู่ๆถ้าตะโกนเรียกทูขึ้นมานางจะหันไหม ทู หันด้วย ไม่มีอะไรแค่ทดสอบความคุ้นชิน
ใครจะมาผาชะโดก็เตรียมร้อนเตรียมเหนื่อยกันให้ดีเลย เพราะแดดแรงและทางลำบากมาก จุดชมวิวข้างบนจะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ไล่ตามลำดับความสูง ถ้าใครอยากจะเก็บภาพเกาะหลีเป๊ะทั้งเกาะเนี่ย ก็ต้องไปให้ถึงจุดที่ 2 และจุดที่ 3 นะครับ แต่ถ้าขึ้นไม่ไหวจุดที่ 2 ก็พอครับ แม้จะสูงไม่เท่าจุดที่ 3 แต่ก็เห็นทั้งเกาะเหมือนกัน ต้นไม้น้อยกว่าด้วย เป็นจุดที่เราชอบที่สุดเลย
เอาละครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของพวกเราที่หลีเป๊ะกันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทริปนี้
ก็สนุกดีได้ดำน้ำในที่ที่ สวย
จบแค่นั้นเลย
<laughs> เออแล้วก็เหนื่อยมากเลยไม่เรียกว่าพักผ่อนละกัน
ก็รู้สึกว่าก็คุ้มค่ากับที่แบบเราตั้งใจไว้นะว่าจะมาดำที่หลีเป๊ะมันสวยสมคำล่ำลือจริงๆคือลงไปตั้งแต่ dive แรกนี่ก็คือแบบว่าได้เห็นแบบปลาหลายๆอย่างที่แบบไม่เคยเห็นแบบปลากระเบนอะไรเงี้ยปลาทำเป็ดแล้วก็ปะการังอ่อนสีสวยมากปะการังอ่ะก็คือสียังสีชมพูชัดมากเลยอ่ะ
ส่วนตัวก็ประทับใจตามน้ำเลยเนาะแล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตกที่นี่สวยบรรยากาศดีแล้วก็ลมดีด้วย นอกจากนั้นก็อาหารอินเดียร้านหนึ่งที่อร่อยและชอบมากเลย
เกาะมันก็เล็กๆอะนะเดินกันไม่กี่วันก็ทั่วละคนจะมาที่เนี่ยอย่างน้อยก็ดำน้ำตื้นซะหน่อยก็ดีเอานี้จริงตอนที่ไปลงดำน้ำลึกอะปะการังมันก็ไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นอะบางที่ก็รู้สึกว่าถ้าดำน้ำตื้นอะก็จะเห็นปะการังสวยๆได้เหมือนกันวันนี้เราก็ไปเกาะอาดังกันมานิดนึงนะปีนเขาอีกแล้ววันนี้ปีนเขามันวันแรกเลย
หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเวลาเจอคนที่ชอบอีกอะ เต้นผิดจังหวะเต้นแบบว่า heat stroke ไปเนี่ย
ทริปนี้นะครับเราดำกันไปทั้งสิ้น 6 dive บวกกับของเก่าอีก 4 10 dive เรียบร้อยเพราะฉะนั้น level up แล้ว ทริปหน้านะครับเราจะไปที่ไหนกันหรือจะไปดำน้ำที่ไหนต่อมันจะมีดำน้ำที่ไหนต่ออีกไหม
ของง่ายๆ
ก็ยังมีที่ที่แบบอยากไปดำอยู่อย่างแบบเซบูอะไรอย่างเงี้ย
หมูกรอบสุรินทร์
เจอกันทริปหน้านะครับเราจะไปไหนจะไปทำกิจกรรมอะไรเราเจอกัน บ๊ายบาย